โดยการนำของพระครูปลัดวัฒนทวีคุณ ได้น้อมถวายเครื่องบวงสรวง แก่หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด
นี่คือพิธีบวงสรวงครับท่านผู้ชม
แล้วก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธาญาติโยม
นะครับ
ประธานกรรมการประธานไวยาวัจกร และคณะกรรมการวัดทุกท่าน ได้น้อมในสิ่งที่ดีๆ ถวายเครื่องบวงสรวงแก่หลวงปู่ทวด ให้ท่านนั้นมารับเครื่อง บูชาเครื่องถวาย เหมือนเราถวายของพระพุทธ เราก็ว่าอิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังอุทกังวรังพุทธะปูเชมิ ฉันใดเราถวาย ภัตตาหารเครื่องบวงสรวงหลวงปู่ทวด อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนัง สารีนังมหาโพธิสัตตะปูเชมิ
แยกเลยแยกอย่าไปจับ อธิษฐานไม่เหมือนกันพี่
ก็คือการถวาย
ใช่ไหมอธิษฐานไม่เหมือนกันนะ
อาหารน้ำขนมสำเร็จ
อยากเป็นลูกน้องเขาก็จับต่อไปอยากเป็นลูกพี่ต้องแยก
แด่องค์หลวงปู่ทวดองค์พระโพธิสัตว์เหยียบน้ำทะเลจืด ให้เราตั้งจิตตั้งใจ ในสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้ก่อเกิดแก่
นี่คือพิธีบวงสรวงครับวาง
ตัวเรา และครอบครัว
ฐานศิลาฤกษ์หลวงปู่โตพรหมรังสี
และสังคม ให้เราน้อมจิตที่ดีน้อมใจที่เป็นกุศล
นะครับ อันนี้เป็นหัวหมู
ญาติโยมที่อยู่ในซุ้มในประรำพิธีอยากมีส่วนร่วม
อันนี้ต้องนับเอาเองนะมีกี่หัวผมไม่ทราบนะครับผมไม่อนุญาตนับให้นะ
ก็จะเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมมาปักธูปเพื่อเป็นมงคล
เป็นหัวหมูก็เป็นไก่
ถวาย
โยม
สิ่งที่ดีสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐแก่องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งเป็นประธานในมณฑลพิธี
ก็เอื้อมปักที่ยังที่ยังไม่เท่าเขาปักอะเราปักเลยเนี่ย
แห่ง อารามวัดศรีวลีน้อย
เราก็เหมือนเราถวายนี่ไม่ยังไม่ถวาย
ท่านเป็นองค์พระโพธิสัตว์
เอื้อมปักเลย
ท่านมาประดิษฐานณที่ใด
จะดี
ที่นั้นย่อมประสบสุขสวัสดิ์
โอ้โห
พิพัฒนมงคล
โยม
โรคภัยไข้เจ็บก็จะมาลายหายไป
หัวใครหัวเนี่ยนะฮะเหวี่ยงครับต้องหลบเอาเองนะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับท่าน
เราบูชาหลวงปู่ทวดซึ่งสำเร็จ เป็นลูกเหมือน
โปรย
สำเร็จเป็นวิหาร
นะครับ
เป็นประธาน ก่อนเราจะมา บวงสรวงบูชาอ่านองค์การองค์กรองค์การ บูชาสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และลำถวาย บูชาองค์สมเด็จโต ขอเวลาอีกสิบนาที โดยประมาณ เพื่อที่ ให้ญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมงาน ก็จำนวนหนาตา นับได้ น่าจะเกินพัน ด้วยสถานการณ์ที่โควิด ก็ขอ
นี่หลวงปู่ทวดครับเหยียบน้ำทะเลจืดองค์ใหญ่ในเขตของวัดศรีวลีนะครับ
นิมนต์กับรัตนา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่ ได้กราบอาราธนามาสวดมาติกาบางสกุลก็ตาม
วัดศรีวลีกำลังสร้างหลวงปู่โตพรหมรังสีองค์ใหญ่นะครับ
มารับ ฉันภัตตาหารเพลก็ดี และมาเจริญชัยมงคลคาถา
ก็ประมาณนี้เลยนะฮะเท่ากับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี่เหมือนกันนะครับ
พร้อมกันที่หน้า โต๊ะหมู่เครื่องบูชบวงสรวงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี จะเชิญเจริญพรคณะกรรมการจัดเทียบเก้าอี้ จากหลวงปู่ทวดมาให้พระสงฆ์เถรานุเถระ ได้นั่ง ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายที่อยู่ในเต็นท์ก็ตาม ถ้าเราอยากจะมาปักธูป ถวายเครื่องสักการะหลวงปู่ทวด ก็เชิญเชิญเจริญศรัทธา
นี่คือบรรยากาศครับท่านผู้ชม
รับธูปจากคณะกรรมการวัด ดอกหนึ่งสองดอกได้แบ่งกันโยมแบ่งปันกัน เพื่อความสุขความเจริญ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็เชิญเชิญเจริญศรัทธาญาติโยม มายืน อยู่ด้านหลังประธานในพิธี คือพระครูประหลัดสุวัฒนกวีคุณเจ้าวาดวัดศรีวรีน้อยและพระสงฆ์เถรานุเถระ ที่จะถวายเครื่องบวงสรวงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และคณะกรรมการไวยาวัจกรและเจ้าภาพ ดังที่เอ่ยนามมา ทั้งจะเป็นบิดามารดาจะเป็นลูกหลานของท่านเจ้าภาพ ที่เอ่ยนามมาได้ถวายไปแล้วในเบื้องต้นหนึ่งล้านห้าแสนคุณโยมสมบูรณ์อยู่สบายพร้อมด้วยบุตรธิดาเขยสะใภ้ เมื่อมารับสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่ ดีพอนั้นเป็นมงคลเป็นบารมีอันเลิศสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีบอกว่าเจ้ามีบารมีบารมีจะช่วยเจ้าเอง และครอบครัวของโยมสมหมายคุณมณีวัยคุณเพชรพร้อมด้วยครอบครัว ให้ไปยืนณที่ โต๊ะหมู่เครื่องบวงสรวงและทุกคนทุกท่านที่รับเป็นเจ้าภาพตั้งแต่ ห้าบาทสิบบาทเราสามารถเข้าอยู่ในร่วมพิธีได้ทุกคนนะคุณโยม เราไม่กีดกันเราไม่แบ่งปันเราไม่แบ่งขั้นเราไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์บุญในพระพุทธศาสนาเมื่อเข้าสู่วงของพระพุทธเจ้าแล้วต้องเสมอภาคกันตอนนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกประกอบด้วยสิ่งที่เป็นอุดมมงคลขอกราบอาราธนาประธานในพิธีพระครูประหลัดสุวัฒนกวีคุณเจ้าอาวาสวัดศรีวรีน้อยได้จุดธูปเทียนบูชาองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ตีฆ้องสามทีตีระฆังสามครั้ง ใครอยู่ใกล้ระฆังตีระฆังด้วย สามครั้ง แล้วก็โย
จุดเลยครับจุดเลย ช้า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 
เชิญเจริญศรัทธา อดีตกำนันสุทนกันค้อยจุดเทียน ซ้ายฝา เป็นตัวแทนของศรัทธาสาธุชน คนใจบุญวัดศรีวรีน้อย เชิญเชิญเจริญศรัทธานายกอดุลแก้วโบราณ
นี่คือบรรยากาศนะครับที่วัดศรีวลีน้อยท่านผู้ชมนะครับให้ผู้ชมได้ชมบรรยากาศสดๆนะครับ
จุด เทียนมงคล ทางด้านพระซ้ายมือ
งานสร้างบุญนะครับโดยท่านสมเด็จแห่งวัดไตรมิตรนะครับเป็นประธานนะครับ
บัดนี้ประธานในพิธีจุดธูปเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์ วิเชษฐ์ วัฒวิน ศิลามงคลได้กล่าวองค์กองค์กร ถวายเครื่องบวงสรวงสักการะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีขอกราบอาราธนา
<laughs> บังคับบังคับ พ่อพ่อเจ้าวาดจุด บัดนี้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดพระครูประหลัดสุวัฒนทวีคุณ ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชา องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ตลอดจนอดีตเจ้าวาดเทพดารักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เนื่องในงาน มงคล วางศิลาฤกษ์วิหารสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ก็จัดเครื่องเซ่นสังเวยสักการะ ตาม